I trained myself for this on Bermuda.
ถึงเวลาลุยแล้ว
กำลังไปที่จุดเสบียง
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
First blood. Double kill. Triple kill. Ace!
ขอของหน่อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Double kill.
ขอของหน่อย ใจเย็นไว้ เราทำได้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พบศัตรูแล้ว
First blood.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Double kill.
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ของอยู่นี่นะ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ไปที่ airdrop
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood.
ช่วยด้วย
Double kill.